ห้องน้ำที่นั่งในบนชักโครกแล้วไม่มีในใส่เสื้อผ้าเออเป็นยังไงบ้าง
หนังสือพิมพ์แปะไว้เออ
อ๋อ ภาพนี้นี่เองก็เออเป็นภาพจากในละคร
อืม
ตั้งแต่สี่หัวใจแล้วครับที่ถ้าทุกคนได้ดูแล้วก็จำได้ก็น่าน่าจะเป็นภาพนั้นที่ที่ฉากที่ ผมกำลังนั่งชักโครกแล้วก็พี่บอยกำลังแปรงฟันณเดชน์กำลังสระผมใช่ไหมอืม นั่น
เห็นแล้วตกใจไหมคะแบบเอ้าภาพนั้นกลับมาเป็นข่าวได้ยังไงอย่างเงี้ย
ก็เออจริงๆแล้วยังไม่เห็นนะแต่ว่าก็มีคนมาพูดให้ฟังก็ ก็ ตลกดีอ่ะก็ ทำไปได้
ถือว่าเราก็ไม่ซีเรียสกับข่าวนี้
อืม
ไม่ไม่เห็นมีอะไรน่าซีเรียสเลยครับอืม
เขินไหมคะเห็นภาพออกมาแล้วเรายังไม่เห็น
ยังไม่เห็นเลยก็ภาพมัน ไม่น่าจะมีอะไรมั้ง
แต่ภาพที่ออกมามันค่อนข้างโป๊อ่ะมันมีหนังสือพิมพ์ปิดแค่นิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขามาเป็นข่าวอ่ะ
อืม
อ๋อมันก็จริงๆแล้วเอ่อฉากนั้นมันก็จะเป็นใส่บ็อกเซอร์แล้วก็เอาหนังสือปิดแล้วก็คงถ่ายเล่นๆกันแหละมั้งครับอืม
แต่หลุดออกมาอีกรอบหนึ่ง
ก็ใช่
ภาพนั้นเออ
ใช่ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่า เพราะว่า พี่หนุ่มพี่หนุ่มกฤษเป็นเป็นคนมาบอกผมเองว่าว่ามีภาพอะไรแบบนี้หลุดออกมาพี่หนุ่มก็จำได้ว่าเฮ้ยเขาเอามา ทำอะไรอย่างนี้
ก็นึกว่ามาจากผ่านแม่แบบถ่ายวิวอะไรอย่างนี้แล้ว
อืมเออไม่ไม่ไม่
อืมมีคิด
อ่าถามล่าสุดอ่าได้เห็นว่าพี่แอนทองผสมที่จะทำปัญญาชนขึ้นครัววางตัวไว้เป็นหมากกับ
อืม
น้องคิมอืมอัน
คิม
อืม
นี้ได้รับทราบ
เออตอนนี้เออรับทราบว่าจะได้เล่นแต่ว่า ยังไม่ได้คุยกับพี่แอนแล้วก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้รับบทมาอ่านอะไรแต่ว่า อยากเล่นมาก
อืมเคยดูละครเรื่องนี้ก่อนไหม
น่าจะเคยดูแต่ผมจำจำจำไม่ได้เหมือนกันอืม
อันนี้ได้มีการคุยกับพี่แอนโดยตรงบ้างหรือยังเอ่ย
ยังเลยครับน่าจะ เร็วๆนี้น่าจะเร็วๆนี้
อืมแต่ก็คือมีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้เล่น
อืม ครับผม
อืม
ก็ก็คือปีหน้าคิวลงตัว หรือเปล่า
ใน
คิวเอ่อน่าจะลงตัวนะเพราะว่าเพราะว่ามันก็จะมีเรื่องเหนือเมฆอีกเรื่องหนึ่งก็น่าจะน่าจะได้อยู่
อืม
อยากร่วมงานกับพี่แอนไหมคะมา
อยากมากครับก็ ใครๆก็รู้นะพี่แอนเขาอื้อหือเก่งเรื่องนี้ก็เราก็อยากร่วมงานของเขาเราก็อยากไปศึกษาวิธีการทำงานของเขาอืม
อีกเรื่องนี้ก็จะเป็นรีเมคอีกแล้วเรื่องหนึ่งเรื่องนี้ก็อีกเรื่องนั้นก็อีกหนึ่งเป็นไงบ้าง <laughs> มันรีเมคตลอดช่วงนี้
นั่นน่ะสิเพราะอะไรอ่ะไม่ไม่รู้เหมือนกัน
กดดันไหมคะสองเรื่องต่อเลยอะ
กด กดดันไหม ไม่กดดันนะ
อืม
สำหรับสำหรับเรื่องสามหนุ่มเนื้อทองเนี่ยก็ถ้าถามว่ากดดันไหมก็ไม่เลยเพราะว่า เกี่ยวกับตัวบทแล้วก็เกี่ยวกับ เวลาที่มันเปลี่ยนไปอะไรมันก็มันอะไรมันก็ต้องเปลี่ยนไปอือฮึมันไม่มันไม่ใช่ มันไม่ใช่แบบเดิม
แล้วอย่างนี้เราต้องทำการบ้านหนักเพิ่มขึ้นหรือเปล่าคะ
อืม
หนักเพิ่มขึ้นไหมจริงๆก็ทำหนักอยู่แล้วครับ อือฮึ
โอเคให้ให้ให้ฝากละครเรื่องนี้ไปเลยได้ค่ะ
โอเคครับสำหรับสามหนุ่มเนื้อทองนะครับ ก็เป็นละครที่เกี่ยวกับความรักแล้วก็มีแง่คิด แล้วก็มีมุมมองของความรักหลาย ๆ รูปแบบนะครับ ก็ยังไง ถ้าใครชื่นชอบเกี่ยวกับความรัก แล้วก็กำลังมีความรักเนี่ย ก็มันจะมีวิธีแก้ปัญหา วิธีจัดการปัญหา แล้วก็เจอปัญหาอะไรมา แล้วก็มันจะมีวิธีแก้ไปในตัวครับ ยังไงก็ ช่วยกันดูแล้วก็ศึกษาแล้วก็เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับสามหนุ่มเนื้อทองครับ ขอบคุณครับ